สวัสดีครับ พบกับ Huawei Nova เก้า SE นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Full Frame นะครับ แสดงผลแบบเต็มขอบเลย แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง ร้อยแปด ล้านพิกเซลรุ่นแรกของ Huawei ด้วยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมา ในกล่องเนี่ยเขาก็มีตัวเครื่องให้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็จะมี สอง สี มีเคสแถมให้นะครับ เป็นเคส ที พี ยู มีสายชาร์จครับ และ wall charge หกสิบหก วัตต์นะครับ ตัวนี้ชาร์จเร็วเทียบกับ Huawei Nova เก้า เลยทีเดียว รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอ LTPS LCD ซึ่งต้องบอกว่าจอเนี่ยเป็นจอเกรดดีมากนะครับ เพราะว่าเต็มขอบสว่างแสดงผลดีมากนะครับ และที่สำคัญคือแสดงผลที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยนะครับ ก็ลื่นไหลนะครับ เหมาะกับการใช้งานได้ทุกรูปแบบเลย แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ จะเห็นว่าการใช้งานก็ยังคงใช้งาน G-Space ได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ยังติด Google หรือ จี เอ็ม เอส อยู่นะครับ ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ใช้ได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับลงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อย่างไรก็ดีก็สามารถลงแอปพลิเคชันเสริมผ่าน App Gallery ได้นะครับ ก็มีแอปสำคัญสำคัญครบอยู่นะสำหรับใครที่ต้องการใช้แอป Native ของ Huawei เองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี Petal Map นะครับที่สามารถนำทางได้ Point of Maps อะไรต่างๆ ก็ถือว่าเยอะขึ้นนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี recommendation ต่างๆ ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้จริงละในชีวิตประจำวันนะครับ ที่สำคัญคือคอนเทนต์นะครับ ตอนนี้เขามี Huawei Music ซึ่งตัวนี้สามารถสตรีมมิ่งเพลงผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ไทยนะครับ คอนเทนต์นอก ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ ตอนนี้เขายังไม่เก็บตังค์นะเท่าที่เห็นนะครับ ก็สามารถสตรีมมิ่งได้ฟรีนะครับ และมี Huawei Video Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นดูพวกซีรีส์นะครับ พวกหนังหรือภาพยนตร์ต่างๆ ซึ่งถ้าเป็น Plus เนี่ยก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อดูหนังเต็มนะครับ แต่ก็มีฟรีคอนเทนต์อยู่พอสมควร แน่นอนว่าเขายังมีธีมมี wallpaper ต่างๆ ให้โหลดอีกเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคอนเทนต์ต่างๆ บน Huawei Ecosystem ในตอนนี้นะครับสำหรับ Utility เครื่องก็มีครบนะครับ ลงมาติดเครื่องเลยอย่างตัว Optimizer เนี่ยก็เอาไว้ดูแลจัดการระบบต่างๆนะครับ รวมถึง Petal Clips นะครับที่สามารถตัดต่อวิดีโอใส่เอฟเฟกต์หรือมีเทมเพลตต่างๆ ให้ลองใช้งานกันได้นะครับ ก็เหมาะกับคนที่ถ่าย Vlog แล้วก็เอาลงโซเชียลก็สามารถทำผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวบันทึกเสียงตัวจัดการไฟล์ต่างๆ ก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับ พวกนี้ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะครับด้วย benefit ของหน้าจอขนาดนี้เหมาะกับการดูวิดีโอต่างๆนะครับ จะเป็น YouTube เองเป็น Netflix เองนะครับ บอกเลยว่าแสดงผลดีพอๆกับรุ่นราคาแพงนะครับ และจอของเขาเนี่ยใช้จอเกรดดีด้วย ผมว่าโอเคนะสำหรับมือถือราคาประมาณไม่ถึง หมื่น บาทเนาะ เรื่องเกมผม test กับ อาร์ โอ วี นะครับ เปิดเต็มทุกอย่างครับ วิ่งเต็ม หกสิบ เฟรม สบายๆนะครับ ตัวนี้เล่นเกมแบบแทบไม่ต้องกังวลว่ามันจะร้อนเนาะ เพราะว่าตัวนี้จัดการพลังงานดีมากนะครับ เล่นได้สบายๆครับสำหรับเกมที่มีกราฟิกระดับกลางๆนะครับ แต่กราฟิกสูงก็ต้องทำใจนิดหนึ่ง ได้ AnTuTu Test ได้ประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ ตัวนี้ใช้ชิป snapdragon 680 นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งก็เป็นชิปที่แรงเร็วในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน Storage ใช้ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ ก็ถือว่าเร็วแรงในระดับราคาประมาณนี้ เรื่อง จี พี เอส สามารถจับได้เร็วนะครับ สามารถใช้งาน Maps ใช้งาน Navigation ได้ตามปกตินะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะใช้ชิป Qualcomm นะ การเชื่อมต่อรองรับ สอง ซิม สี่จี นะครับ ไม่มี ห้าจี นะ แล้วก็รองรับ Wi-Fi ตามปกตินะครับ ที่น่าสนใจคือเขามีเรื่องของ Huawei Share นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี ด้วย และใช้งาน Device Plus นะครับ ถ้าใครใช้งาน Huawei Ecosystem จะเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นแท็บเล็ตเนี่ย สามารถใช้ในวงสาขานาญาติเดียวกันได้เลย แล้วก็มี Multi Window นะครับ สามารถเปิดแบบ floating เปิดแบบแบ่งหน้าจอได้นะครับ เขามีวิธีสอนนะ ถ้าใครดูแล้วทำตามก็สามารถทำตามได้เลยนะ จะมี sidebar แบบนี้ กดมาแล้วขึ้นเลยนะครับ ก็ใช้งานสะดวกดี เหมาะกับสาย multitask นะครับ จะใช้งานเว็บอันนึง ใช้ Facebook อันนึง ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มครับ ปิดท้ายกันเรื่องกล้องนะครับ รุ่นนี้มากับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล รุ่นแรกของ Huawei เอง พร้อม Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีฟีเจอร์การใช้งานครบครันแบบพื้นฐานเลย ถ่ายแบบ Portrait ก็ได้ ถ่ายแบบ Night ก็ได้นะครับ แล้วก็มี Super Macro ด้วยที่ติดอยู่กับเครื่องก็สามารถถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรต่างๆได้ มีฟีเจอร์อื่นๆอย่าง Dual View นะครับ แปะสติกเกอร์ถ่าย macro อะไรต่างๆได้หมดเลย คุณภาพรูปถ่ายถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ กับมือถือราคาประมาณนี้ ถ่ายภาพวิว ถ่าย landscape นะครับ ก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างโอเคอยู่สำหรับกล้องของ Huawei Nova เก้า SE นะครับ ภาพรวมถือว่าจัดการพวกสีแสง เอช ดี อาร์ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ถ่าย indoor ก็สวยนะ ตัวนี้ก็มี Night Mode ช่วยด้วยนะครับ เช่นเดียวกับถ่าย Portrait เนาะ ก็สามารถเบลอหลังได้อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ เก็บ skin tone ต่างๆ ถือว่าใช้ได้ในระดับราคานี้นะครับ เช่นเดียวกับถ่ายอาหารนะ ถ่ายออกมาน่ากินครับ อันนี้ไส้อั่วนะครับ ไม่ใช่ตืดนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Huawei Nova เก้า SE นะครับ เป็นมือถือที่โอเคนะ ถ้าคุณเน้นเรื่องของหน้าจอนะครับ ผมชอบจอมากๆเลยยาวมาใส่รุ่นอื่นจริงๆนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ฝาหลังจะเห็นว่าฝาหลังนี่โดดเด่นมากนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยในราคา ไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็เรื่องของจุดขายต่างๆ ก็คงตามนี้เนาะทั้งเรื่องกล้องนะครับ เรื่องของอ่า Creative Vlog นะครับ มี Super Night ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ แล้วก็เรื่องของวงศาคณาญาติของ huawei เองนะครับ ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ดี เรื่องราคานะครับ อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มี สอง สีให้เลือก แล้วก็วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ลองไปหาเล่นตามช็อปได้แล้วนะครับ มีให้ลองแล้ว